วันที่ 28 กรกฎาคมที่สั่งหยุดยิง ถ้าวันนั้นไม่ทำเราได้อะไรมากกว่านี้ เราจะไม่สูญเสียมากขนาดนี้ เราจะไม่มีปัญหาหรือมีประชากรที่ ต้องเสียชีวิตขนาดนี้
ถ้าไม่รับปากว่าเที่ยงคืนของวันที่ 28 หยุดอะไรเงี้ย
ใช่คือควรจะถามทหารก่อนว่าพร้อมตอนไหน
ถ้ายื้อไปหน่อยมานะ
ถ้ายื้อไปหน่อยหรือทหารบอกเฮ้ยเดี๋ยวขออีก2วันขออีก2วันผมขอเอาพื้นที่นี้เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นการต่อรองอะไรอย่างเงี้ยหรือขออีก3วันหรือทำมึนไปก่อนทำมึนไปก่อนยังไม่ต้องสั่งหยุดยิง ผมขอประชุมก่อนตอนนี้ไม่มีประชุมสภาอะไรแบบเนี้ย28 กรกฎาคมวันนั้นน่ะ
ใช่ใช่
คือถ้าย้อนกลับไปได้อะ ไม่เกิดขึ้นได้ไหม
คุณบุ๋มเชื่อว่ามีการโทรสั่งให้ทหารหยุดยิงไหม
ในวันที่ 28 มีจริงๆค่ะ แต่เป็นการแบบว่าบอกเพราะ มี ข้อตกลงของผู้ใหญ่กันให้หยุดยิงทางทหารที่เราดูแลทำบังเกอร์ให้ดูแลส่งเสบียงให้เขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ว่าวันนั้นเนี่ยเป็นการสั่งให้หยุดยิงนะผมก็เลยใส่กันกระหน่ำเลยนะแล้วผมก็ถอยกันมานะตรง